สวัสดีครับ นี่ครับ เมตร 50แต่ว่าอุ้ย โอ้ยหักจำ หักแล้วครับ หัวไม่ใหญ่นะครับแต่ว่า พอดีกินนะครับหัวแค่นี้แต่มันจะลึกหน่อยเพราะว่าคอมันยาวนะครับมันฝังไว้ลงไปลึกมากครับนี่ครับอย่างนี้เลยนะครับ นี่ก็ฝังลงไปอย่างนี้ครับยาวมากๆก็เลยจะต้องฝังใหม่นะครับ เอาดึงขึ้นมาแล้วก็ฝังไว้ตรงนี้นะครับ ความลึกความยาวมันลึกเกินนะครับ แล้วหัวก็ไม่ใหญ่ด้วย ก็เลยขยับให้เข้าใหม่ กับการฝัง ครับ <coughs> หัวเดียวมันหักนี่มั้ง กำมันหันมันหักเปาะมันหัน นะครับ2.50 เมตรนะครับ ที่ขุดนะครับ <coughs> ความยาวครับดูครับ2.50 เมตร นะครับมาถมกันครับ แต่ตอนถมก็ต้องปิดนะครับ ทีมงานนะครับ วันนี้มา5 คนนะครับอีกคนอยู่ฝั่งนู้นอีก2 คนอยู่ข้างหลังนู้นนะครับ คนละฝั่งนะครับวันนี้ ไปครับ เดินต่อไปครับ ครับวิธีการ ที่เราจะเอาหัวขึ้นถ้าหัวมันหักนะครับ ครับ ใช้วิธีการดึงแบบนี้ครับ สุดไหมเนี่ยหรือไม่สุดนะครับ เอาสุดพอดีนะครับ ที่มันหักก่อนเมื่อกี้นะครับนี่ครับ ท่อนที่มันหักมานะครับ ถ้ามันหักเราก็ต้อง ใช้บ่วง คล้องขึ้นมานะครับ ถ้าไม่คล้องเราก็จะไม่ได้นะครับเราก็คล้องขึ้นมาเพราะมันหักนะครับ เครือมันเล็กครับมันก็เป็นแบบนี้ครับมาข้างหลังก็เป็นแบบนี้ครับ ซึ่งมันไม่เหมือน ต้องไปเกี่ยวเครือใหญ่ๆมันถึงจะได้นะครับ อันนี้มันเครือเล็กมันก็เลย หัวเล็กนะครับ ครับไปครับ ดูต่อถมแล้วก็ไปต่อครับ ครับวิธีการ ที่เราจะเอาหัวขึ้นถ้าหัวมันหักนะครับ ครับ ใช้วิธีการดึงแบบนี้ครับ สุดไหมเนี่ยหรือไม่สุดนะครับเอาสุดพอดีนะครับ ที่มันหักก่อนเมื่อกี้นะครับนี่ครับ ท่อนที่มันหักมานะครับ ถ้ามันหักเราก็ต้อง ใช้บ่วง คล้องขึ้นมานะครับ ถ้าไม่คล้องเราก็จะไม่ได้นะครับเราก็คล้องขึ้นมาเพราะมันหักนะครับ เครือมันเล็กครับมันก็เป็นแบบนี้ครับมาข้างหลังก็เป็นแบบนี้ครับ ซึ่งมันไม่เหมือน ต้องไปเกี่ยวเครือใหญ่ๆมันถึงจะได้นะครับ อันนี้มันเครือเล็กมันก็เลย หัวเล็กนะครับ ครับไปครับ ดูต่อถมแล้วก็ไปต่อครับ ดูครับดู โอ้โห สุดยอดมากแต่สันทั้งที่แล้วจังไงดี เอ้ยยังเกินกว่านี้อยู่นี่
โอ้
ขุด 3หลุม4หลุมเขี้ยบักไง
ย
เอ้ยเบิ่งเขี้ยเนี่ยพุ่นพี่น้องเบิ่งแน่พุ่นน่ะ เอ้ย
เจอตั้งสี่เดี๋ยวมื้อนี้ลูกพี่
นี่ละหัว
ลุงหัวเก่าเมียงสามหัว
เอาลงไปฝังไว้
เออ
เติมดินฝังกันไว้ ฝังให้ดีนะอย่ามันสุดลง สุดลงมันจะก้นยากพี่นาย เบิ่งเขี้ยนะป้าดติโต
นี่
พดแล้วพดแล้ว หัวบ่ธรรมดาเด้อกันหัวปานนั่น
พ่อตั้งแต่จังซี่แล้วผมมื้อนี้ โอ้
บ่ธรรมดาแล้วกันหัวปานนั่น
บ่หมันบ่หมันมื้อนี้
เฮ้ยมันก็มานปานนี้ละ หม้อนึงกินอิ่ม3คนอยู่เฮียนเด้อนี่เด้อ
ทั้งสั่นทั้งใหญ่ตัวเดียว
คือลือ ทั้งสั่นทั้งใหญ่คือลือ
มีรถเบิ่งขุดดินขึ้นไป
รถดำนึง
ธรรมดาขุดดินขึ้นปานนี้บ่
เต็มล้อ เต็มล้อคุณจำนี่ก็ว่าเต็มล้อ
ล้อนั่งเรียน
เต็มรถเข็น1คัน เต็มล้อเต็มล้อจังซี่
บ่หมันดอกมื้อนี้
โอ้ย
คนนี้ก็บ่หมันคือเขา
โอ้ยอย่าเฝ้าใจออกไว้เลยเถอะ
สิพาเบียร์มองเงี้ยคุณ ลุมมันจังหน่อย ลุมเก่ามีใหญ่กว่านี้
คิดว่า เว้าสู่ฟัง เอาไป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  ดูครับคอยาว ขุดลึกๆครับ ได้แค่นี้เองครับ ดินมันเริ่มแน่นแล้วครับมันก็จะไม่ค่อยเดินไปยาวไปไกลนะครับ แต่ถ้ามาขุดตอนหน้าแล้งคงจะประมาณหัวใหญ่นะครับเพราะว่าลงหัวนะครับ อย่างนี้ เรียกว่า เพิ่งจะเกิดเพิ่งจะขึ้นนะครับเนี่ย ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าผม นี่เครือนี้ ดูครับเครือนี้เป็นเหลี่ยมนะครับเครือนี้กลมจะเป็นไงครับ นี่ครับเครือกลมนะครับ ถมหลุมนี้ก่อนแล้วค่อยไปขุดหลุมนั้นนะครับนะครับ จัดการกันครับ ครับ ดูครับ ดูครับเครือที่1กับเครือที่2ยาวกันหน่อยนึงครับ นี่ครับ มันขาดนะครับ โดนสับ นะครับ ปลายมันโดนสับไปครับนี่คือสุดมันนะครับเนี่ย <laughs> สุดแบบกำลังเกิดด้วย นี่เครือกลมนะครับ คือหัวยาวนี่ครับ หัวสั้นนี่คือหัวที่ยังเป็นเหลี่ยมนะครับดูครับ มันจะยังมีเหลี่ยมอยู่มันจะไม่กลมนะครับมี เขาเรียกว่ามันเป็นเหลี่ยมอยู่นะครับแต่ถ้ามันกลมมันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่คือเครือที่กลมแล้วจะไม่มีเหลี่ยมนะครับ นี่ครับพยายามหาเลือก เครือแต่ว่ามันไม่ค่อยมีไม่ค่อยเจอเราก็ต้อง ขุดเหมือนเดิมนะครับไอ้ที่มันกลมมันจะกลมยาวอย่างนี้ครับ กลมยาวไปเลยนะครับส่วนอันนี้มันจะเป็นเหลี่ยม เป็นเหลี่ยมไปจนสุดเหมือนกันนะครับ เครือกลม อ้อมมาครับ เครือใหญ่ด้วยนะครับ แต่หัวก็อาจจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ นี่ครับ นี่คือเครือของเขานะครับ โน่นยอดปลายมีดอกด้วยครับข้างบน นะครับ มีแค่นี้ครับ วันนี้ก็คงจะพอแค่นี้ครับเที่ยงแล้วครับไม่ไหวแล้วนะครับ อาการ นี่คงจะเป็นไม้สุดท้ายแล้วนี่ก็เป็นหลุมสุดท้ายของผมในปีนี้นะครับ ก็คงจะเลิก ขุดมันเฮิร์บกันแล้วนะครับปีนี้นะครับเพราะว่าดินมัน เริ่มแห้งครับมันไม่ติดจุบขึ้นมานะครับ มันขุดยากนะครับถ้าดินไม่ติดจุบ ถ้าดินมันติดจุบมันจะขุดง่ายนะครับ แทงจุบลงไปแล้วก็ติดจุบขึ้นมา แต่นี่มันไม่ติดจุบขึ้นมาเลยครับ ขุดยากนะครับ สุดท้ายก็ดูการถม ไหนๆก็จะ เป็น สุดท้ายของการอยากลอง ดูจนถึงให้จบแล้วกันนะครับนี่ครับวิธีการขุดเพื่อให้มันยังเหลืออยู่ไม่ลืมไปนะครับนี่ครับเนี่ยเห็นไหมเครือมันยังอยู่ที่เดิมรากของเครืออีกฝั่งหนึ่งเราไม่ได้ขุดนะครับไม่โดนนี่ครับคอเขา เห็นหรือเปล่าเนี่ย ครับที่เราสับนะครับ นี่คือรากอีกฝั่งหนึ่งก็ยังอยู่ แบบนี้ครับคือ มันก็ยังเกิดต่อไปนะครับ ในปีหน้าครับก็ยังมีหัวต่อไปแต่ถ้าเราขุดทั้งสองฝั่ง มันก็จะ ทำให้มันไม่เกิดนะครับ การถมนะครับ ขุดขึ้นมาเท่าไหร่ก็ ถมลงไปแค่นั้นแล้วครับถมให้ติดถมให้มิด ครับ ใช้มือถ่ายอาจจะมีกระดกกระดิกหน่อยนะครับก็ต้องขอโทษขออภัย นะครับ ถมให้มิดเหมือน หน้าดินเดิมครับเนี่ยครับ ถมให้มิดครับ นี่คือ จะทำให้มันก็ยัง เกิดต่อไปอยู่ปีหน้าครับ นี่นะครับการขุด วันนี้ ได้แค่นี้ครับ ไปครับ มาดูปรมาจารย์ผมยังสู้อยู่กับ โพนปลวกเหมือนเดิมครับ ดูครับ สองเครือด้วยนะครับ ไม่ใช่เครือเดียวนะครับ นี่สองเครือด้วยนะครับ ดูครับ ใหญ่เล็กครับ ดูครับดูครับ ดูครับ สองเครือครับ ได้สองหัวใหญ่ๆนะครับ สุดยอด นะครับ การเซาะการขุด เดี๋ยวค่อยมาดูว่าจะหัวใหญ่อู้ สองเครือ ติดกันใหญ่ๆเลยนะครับ ขึ้นมาดูสิขึ้นมาดูสิดูยังดูยัง
เดียวเลย หัวเดียว เอาเครื่องพอแล้ว
เอาเครื่องนึงพอแล้ว โอ้โหมีการขุดเอาแค่ครึ่งเดียวด้วยฮัตโธ่ดูครับปรมาจารย์ผมครับ มีการเลือกเอาครึ่งเดียวด้วยนะครับ ไม่ธรรมดาจริงนะครับเนี่ย ครับแซะงัดกันไปครับ มีการแซะมีการงัด ว่าจะเอาหัวหนึ่งขึ้นก่อนสงสัยจะได้เป็นสองหัวขึ้นพร้อมกันแล้วครับเนี่ยแบบนี้นะครับเอาละครับเอาละครับเอาละครับ เหงื่อหน้าผากย้อยแล้วครับ หามเอ้ย
หักบ่ถูกเป้า
หักไม่ถูกเป้าแล้วครับ ดูครับว่าจะหักถูกเป้าแบบไหนครับ โอ้โหมีธรรมดาครับ โอ้โหทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับ นี่ครับเขาเรียกว่าปรมาจารย์ในการเลือกเครือนะครับเครือกลมทั้งสองเครือนะครับเครือใหญ่ด้วยนะครับ พอคนจะได้ก็เป็นแบบนี้ครับคนที่จะไม่ได้ยังไงก็เลือกหาไม่เจอนะครับเดินหาจนเหนื่อยนะครับเนี่ยเครือที่สองมาแล้วครับจะใหญ่ไหมครับ เอาครึ่งหนึ่งอีกแล้วนะครับเนี่ยเอาไม่สุดเลยนะครับเนี่ย ดูครับ เนี่ย คือ ปลายยอดไม่เอาด้วยนะครับเนี่ยหักแล้วนะครับ
เอาไปให้
บอกว่ามันโค้งมันงอนะครับก็เลยเอาไม่ได้นะครับ ดูหัวที่สองครับหัวที่สองครับ ดูครับ ดูครับดู โอ้หักอีกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยหักก่อนแล้วครับหักก่อนแล้วครับ ไม่แต่หัวใหญ่ๆครับสองหัวหัวใหญ่ๆนะครับ
หักสูงโพดตัวนี้
หักสูงโพด หักบ่ถึงตีนเลย มันหอดตีนเพี้ยอยู่สับออกเรื่อยหน้าเขี้ยอันเก่านี่ หัวเก่านี่สับออกเรื่อย บังตา สิหักเอาหันเลยบ่ ยังเลิกอยู่เด้ หักแล้วครับปุดแล้วนะครับ หัวเก่าหัวใหม่ไม่ขึ้นนะครับขึ้นแต่หัวเก่านะครับ ดูเขาจะเอาจุบเสียบขึ้นไหมครับถ้าไม่ขึ้นก็ได้ หาเชือกลงไป ทำการเอาขึ้นนะครับ มาแล้วครับมาลุ้นครับ ได้นะครับ นี่คืออีกวิธีหนึ่งถ้ามันสั้นก็จะใช้จุบเสียบอย่างนี้นะครับขึ้นมานะครับมาแล้วมาแล้ว เกือบสุดจิตเหลืออีกหน่อยเดียว สุด เหลืออีกหน่อยเดียวสุดไป ว่าถึงนิ้วดอก เดี๋ยวหัวเดียวป่ะหัวสองบ่ได้เลยป่ะ ไปลองเบิ่ง
ห่วยว่าเข้าเลย มันกล่อง ง่าย
บิด
มันต้องหัก
มาแล้วครับหักมาอีกแล้วครับ ครับ นี่ครับหักขึ้นมาอีกแล้วครับอีกท่อนหนึ่งนะครับอุ้ย หล่นลงไปเดี๋ยวเขาไหว้นะครับเนี่ย นี่ครับถ้ามันหักเป็นท่อนๆก็จะใช้จุ๊บได้นะครับแต่ถ้ามันหักยาวเราก็ต้องใช้เชือกคล้องขึ้นมานะครับหรือเถาวัลย์นะครับใช้ผูกเถาวัลย์คล้องขึ้นมานะครับ ไปครับ ได้ดูได้ชมตอนจบแบบสุดยอดจริงๆเลยนะครับวันนี้ การขุดแต่ละครั้งแต่ละคราวครับไม่ใช่เรื่องง่าย
ไม่แล้ว
พอแล้วครับไม่สู้แล้วไม่เอาแล้ว โอ้นี่เด็กแค่คิดแค่หนึ่ง นี่ หลุมเก่าผมตัวนี้ นี่เครือนึงครับ แต่ไม่ได้แล้วเหนื่อยเพราะว่าติด จอมปลวกนะครับมันจะขุดยากนะครับ พอเห็นแล้วเห็นเยอะจังเลยนะครับพอจะเลิกขุดนะครับ ซึ่ง เราก็จะทำการปิดไม้วันนี้กันนะครับ คือมาขุดไม่ได้แล้วเพราะว่า ดินมันสับ ไม่ขึ้นตามจุ๊บแล้วนะครับ ดินมันสับไม่ขึ้นแล้วนะครับ เราก็ต้องเลิกขุดนะครับเพราะว่าขืนขุดต่อไปก็ไม่ไหวครับ วันนี้ก็ขุด4หลุม5 4หลุม3หลุม4หลุมเองครับ ไม่ไหวแล้วครับเพราะว่าดินมันไม่ติดจุ๊บขึ้นมานะครับ ถ้าดินไม่ติดจุ๊บก็คือ ขุดยากนะครับ ดูครับโอ้โหดูครับ ดูครับดูครับ ไปครับ คงจะมีแค่นี้ เดี๋ยวไปดูสรุปที่บ้านนะครับไปครับ ครับก็ได้แค่นี้นะครับวันนี้นะครับ ได้ไม่เยอะนะครับ มัน ขุดไม่ได้ทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่าดินไม่ขึ้นตามจุ๊บก็จะเป็น สุดท้ายของการขุดมันนะครับ แต่ว่าจะมีคนไปขุดไหมก็มีอยู่นะครับก็ไปขุด หลุมเก่านะครับแล้วก็จะขุดเล็กน้อย แต่ว่ามันไม่รู้ว่าจะยังเหลือให้ขุดอีกต่อไปหรือเปล่าก็ค่อยว่ากันดูกันต่อไปนะครับ อนาคต <laughs> ได้แค่นี้ครับ4หัว เล็กๆน้อยๆในการขุดวันนี้ครับนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ